บ่อยากไกลจักนิด
สวัสดีจ้าขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ
แต่ความสำเร็จ
เราทีมงานภานุพงษ์พันเคน
รอ
บริการรถเข็นให้เช่า
เอาแรงมาหา
และนี่คืองานของเราในวันนี้
ทำงา น เพื่อสิได้
เรารับดูแลตลอด
เหมือนเขา
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้บริการเป็นกันเองสอบถามจองคิวงานได้ตลอดเวลานะคะ
มาอยู่ต่างเมืองเหมือนคนละเรื่องกับอยู่บ้านเฮา
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่สนับสนุนและเอ็นดูเรียกใช้งาน
ตึกสูงกี่ฟ้าสีเทา
ให้โอกาสเราได้ดูแลขอบคุณที่มองเห็นคุณภาพของผลงานตัวเล็กๆอย่างเรา
ห้องก็เศร้า เขาก็สู
ไม่สัญญาว่าจะดีกว่าใครๆแต่เราสัญญาว่าจะดีที่สุดและเต็มร้อยในแบบฉบับของเราขอบคุณทุกโอกาสที่มอบให้ขอบคุณที่ให้เราเป็นส่วนหนึ่งของงานนะคะ
บ่คือบ้านนา พอฝนตกมา ก็มีของกินผักกะแยงหอมลู่หิน บ่อึดแนวกิน ในแต่ละมื้อ มาอยู่แค่บางตอนบ่แม่นถาวรบอกหัวใจจื้อ คือทอดบ้านเฮาสู่มือ อยากเมืออยู่ทุกเวลา ต้องจากบ้านนาเพื่อมาหาเงินแล้วคืนบ้านนอก ในเมืองบางกอกบ่แม่นบ้านเกิดที่ใจตามหา อยากไกลเมืองตึกหวนคือหนุนตักสองเขาอยู่นา อยากเติมพลังแต่ยังมีภาระจึงปาดน้ำตากัดฟันสู้ ต่อ